ครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์อยู่ที่มุมแดงครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์อยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ แดงได้รูปร่างน้ำเงินได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับ ยกแรกครับคู่สุดท้ายครับ เพชรยินดีนัดวันศุกร์ ที่สิบแปดสิงหาหกหกแล้วครับ พยายามทักทายมาก่อนเลยนะครับ แบงค์ไทย สองฟอร์มหลังโชว์ไว้สวยทั้งคู่นะครับชนะมาครับ ทั้งแอนดี้และก็แบงค์ไทยครับ มุมแดงฝรั่งเศสครับส่วนน้ำเงินนี่ แอล เอ นะ
แอล เอ ฝรั่งเศส แอลเอนี่เหมือนกัน
แอล เอ ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา
อ๋อ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ๋อผมตกใจครับแม่พี่เอกชุมพรแซวกันแบบนี้ครับผมมองว่าผมดูข้อมูลมานี่มุมน้ำเงินนี่มาจากร้อยเอ็ดครับแต่พี่เอกบอกว่ามาจาก
ครับ
แอล เอ นี่ทำให้ผลนี่ หยุดชะงักไปแป๊บนึงครับแต่ไหนได้ครับมาจาก ร้อยเอ็ดครับ คนละทางครับซ้ายกับขวาครับ น่าสนใจครับร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์อยู่ที่มุมแดงครับร้อยสามสิบแปดปอนด์อยู่ที่มุมน้ำเงินครับเพื่อความเหมาะสมแล้วก็ความสมดุลครับ แอนดี้จะไปต้องต่อหนึ่งปอนด์ให้กับแบงค์ไทยครับฟอร์มหลังของมุมแดงครับต้องบอกว่าสวยสดงดงามเหลือเกินครับชนะน็อกยกสามมังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษ หลังจากนั้นก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับด้วยการชนะเพชรรุ่งเรืองดาบรันสารคามขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลังจบแบบไม่ครบยกครับเขาเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ ทั้งสองครั้งครับน็อกเทพมีชัยวันดีเกษตรล่าสุดก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องด้วยการน็อกน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิมครับ วันนี้ต้องมีหนึ่งคนนะครับที่โดนทำลายสถิติแล้วก็มีหนึ่งคนครับที่ ทำสถิติเพิ่มให้กับตัวเองด้วยการชนะสามครั้งติดต่อกันครับ
เดี๋ยวดูครับฟอร์มของใครชัยชนะของใครจะได้ไปต่อครับ เตะซ้ายครับแบงค์ไทย เตะสั่นหนาปักมาเลยนะครับ แอนดี้ก็ยังใจเย็นนะครับ ถีบไปก่อนเลยครับ นี่ครับแข้งขวามาครับพยายามซ้ายคืนไปไม่โดนครับ
นี่ของใหญ่ของยักษ์ครับ หนึ่งปอนด์ที่ต่อให้จะมีผลหรือไม่ครับ ฝรั่งเศสจากเมืองลียงครับมุมแดงครับ จากประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดมุมน้ำเงินครับโอ้โหจังหวะนี้ขวายาวๆก็เด่นพังงะไปก่อนครับทางด้าน มุมน้ำเงินครับแบงค์ไทยครับดูครับซ้ายคืนมาครับ รูปร่างนี่ เตี้ยสั้นกว่าพอสมควรครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับจะมีผลหรือไม่ครับซ้ายยัดเข้าไปเกี่ยวได้ไหมจังหวะนี้ครับทิ้งตัวลงไปก่อนครับ
เตะเพราะพยายามจะฉากหนีนะครับกลัวโดนเอาคืนครับแม่สุดท้ายไปติดเกี่ยวครับ จะล้มลงไปแล้วครับแบงค์ไทยครับ หมดยกแรกครับพักแป๊บเดียวนะครับ ถีบไว้ก่อนแล้วครับแอนดี้ <laughs> ยกมือขอโทษหน่อยครับน่าจะไปโดนกระจับแล้วครับแข้งขวาเตะเข้าไปครับแบงค์ไทยขยับเข้ามายังเอาคืนไม่ได้นะครับอ้าวแข้งต่อแข้งครับ หมัดซ้ายไปอีกทีนึงเอาแข้งซ้ายของแบงค์ไทยครับ
นี่ครับซ้ายยาวๆครับเริ่มทำงานครับดูครับ ซ้ายไม่หนีไม่ถอยครับทางด้านแบงค์ไทยครับเบียดเข้าไปครับแอนดี้เองครับตั้งรับจังหวะสองครับยกบังจังหวะนี้ครับ เนี่ยดูจากมุมกล้องตรงนี้นี่แบงค์ไทยครับเสียเปรียบในเรื่องรูปร่างชกชัดเจนครับแต่ว่าความแข็งแกร่งความทรหดของเขาไม่ธรรมดาแน่ครับขวายัดเข้าไปครับแอนดี้ ต่อยโอ้ยซ้ายครับแม่แกว่งไปนิดนึงครับทางด้านแบงค์ไทยครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดินต่อครับสับซ้ายครับแม่จังหวะนี้เป็นความโชคดีของแอนดี้ครับ ถ้าโดนไปนี่หัวกระเด็นไปบนล็อกนะครับแต่ว่าเป็นความโชคดีครับไม่โดนครับศอกซ้ายของแบงค์ไทย ขยับโยกครับชิงจังหวะหาเหลี่ยมออกกันทั้งสองมุมครับโยกเข้าไป ซ้ายขวาคืนมาแลกกันคนละที ใครเตรียมตัวมาดีก็จังหวะของใครครับ เกมมันเป็นใจให้ใครโอกาสสูงครับที่เป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับนี่ครับเข่าลอยสองชั้นขวาเติมเข้าไปอีกทีครับมาเป็นชุดนะครับทางด้านแอนดี้
เอาละครับตบตับตบตับมามาแล้วครับเตะมาเตะคืนครับสับเข้าไปไม่โดนครับ ล็อกคอไว้ก่อนแอนดี้ ไม่ตีกรรมการแยกออกมาครับ ถีบไว้ครับ หมัดซ้ายครับแอนดี้โอ้ยนี่สับเอาเลยครับเตะขวา
โอ
โอ้ศอก้มาครับแตกยังอ่ะ
ยังครับดูครับโอกาสที่จะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายเป็นไปได้สูงครับอยู่ที่ใครครับจะโดนคู่โดนอาวุธของคู่ต่อสู้ครับ โอ้บวกกันเมื่อกี้นี่ยังไม่มีเลือดไหลออกมาครับยังเหนียวทั้งคู่ครับ ของฝรั่งเศสกับของร้อยเอ็ดครับดูครับโยกเข้าไป ขยับขวาไม่ถึงครับโดนซ้ายคืนครับเตะเข้าไปที่บริเวณต้นขาครับ โยกเข้าหาครับขยับเข้าไป ใครพลาดใครหล่นครับจังหวะนี้ครับศอกถางโอ้ขึ้นบนครับซ้ายนี่ครับโอ้โยกตัวหลบครับหมู่จังหวะนี้ครับแม่เสียหลักครับกรรมการเบรกเกมหมดครับบังลี
อาศัยจังหวะนะครับได้ใหญ่เลยครับคอยดักบวกศอกอยู่ตลอดแล้วมีแข้งขวาโอ้โหแต่ละดอกนี่ถึงกับกระเด็นสถานไปเลยครับมาแล้วครับแอนดี้พยายามจะเล่นเกมเบียดเข้าไป ชุดใหญ่ๆมัดโอ้โห ชุดนี้นี่ชุดใหญ่โอ้ยโดนบวกเหมือนกันเอาเอาเอาเหมือนเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่เหมือนโอ้โดนครับไม่ใช่ไม่โดนเอาเลยครับใครดีใครอยู่เลยครับแลกกันแบบนี้ครับ
โอ้ โอ้สุดมันครับดูครับอย่างที่ผมบอกครับโอกาสที่จะไม่ได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายเป็นไปได้สูงครับใครไม่ได้ดูคู่นี้นี่เสียดายแทนครับ โดนเมาจะเก็บบัญชีครับแต่ว่าโดนเมาคืนมาครับหมดยกที่สองครับ การบ้านที่มุมเลยโอ้
แล้วก็แตกด้วยครับเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับแบงค์ไทยออกมาเดินขยับเข้าหาเลยแอนดี้ก็มีแข้งขวา โอ้โหแตกใต้ตาด้วยครับใต้ตาขวาแผลก็ใหญ่พอสมควรเลยครับ
สับเขาได้แผลแตกครับพยายามจะสับอีกครับแหมเสียหลักไปหน่อยครับแบงค์ไทยครับ แบงค์ไทยยังไม่แตกครับเตะซ้ายเจอแข้งขวาครับโอ้ลูกนี้ครับก็จำเบ้าไปเหมือนกันนะครับแบงค์ไทย
โอ้ โอ้ นี่ครับอยู่ที่จังหวะแล้วก็สถานการณ์ช็อตต่อช็อตใครแก้ใครเตรียมมาได้ดีกว่ากันโอ้จังหวะขวานี้ครับเอียงครับทางด้านแบงค์ไทยครับแอนดี้ครับมีแผลแตกครับไม่สนครับขวายาวๆยัดเข้าไปอยู่ที่แบงค์ไทยครับจะเอาความได้เปรียบไหนมาสู้ครับแม่จังหวะนี้ครับศอกซ้ายศอกขวาหัวทิ่มออกไปนอกเชือก
เรียกว่าต้องเสี่ยงแล้วนะครับมีศอกนี่คอยดักบวกอยู่ตลอดนะครับโดนไม่โดนนี่ก็ตัวหมุนไปเลยนะครับเรียกว่าทิ้งทั้งตัวเอาแอนดี้แอนดี้ค่อยๆขยับเข้าไปแข้งขวาออกแต่ละเม็ดนี่เล่นเอาแบงค์ไทยถึงกับสถานนะครับแต่ว่าต้องออกให้ต่อเนื่องพอหลุดก็จะโดนซ้ายโต้คืนแบบนี้ครับโอ้โหเกมการชกถือว่ายังสนุกยังเร้าใจจริงๆครับมวยคู่นี้
นี่ครับถ้าอาศัยจังหวะฝีมือดึงแล้วโต้กินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยแบบนี้ครับทางด้านแอนดี้นี่ต้องบอกว่าคิดหนักเหมือนกันครับดูครับจังหวะฉาบฉวยสวยงามของทางด้านแบงค์ไทยครับถือว่าทำได้ดีครับดูครับเกี่ยวแล้วโต้แข้งซ้ายยาวๆอัดเข้าไปครับแต่ว่าแอนดี้ไม่สนครับขวาคืนมาได้มาหนึ่งทีครับแล้วก็กัดฟันเดินต่อครับโยกเข้าไปขยับสับขาเจาะยางครับโอ้จังหวะนี้ครับ
โอ้โหแล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปแบงค์ไทยพยายามจะออกแข้งซ้ายนี่สกัดเอาไว้นะครับทีต่อทีเลยครับแรงปะทะโอ้ยแข้งขวาเม็ดนี้นี่ถึงครับเอียงโอ้ยเอามาอีกแล้วครับโอ้ยทำท่าจะห้อยไปแล้วนะครับแบงค์ไทยโดนเข้าไปชุดนี้ไหวไหมไหวนะครับแต่ยังกัดฟันอยู่ครับ
นี่หัวใจนี่สอบผ่านครับโดนไปหนักๆแรงๆทั้งสิ้นกันตอนนั้นแบงค์ไทยครับแต่ว่ายังไม่ยอมทิ้งตัวครับเอลโหจังหวะนี้ครับกรรมการต้องโบกมือยุติการชกครับใจสู้อยู่ครับแต่สภาพมันไม่ได้ครับกรรมการอรันนุชกลางครับเบรกเกมแล้วก็โบกมือยุติการชกเพื่อเป็นการ save นักมวยครับ เด็ดขาดจริงๆครับ แอนดี้เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับฟอร์มหลังสามครั้งนี่ชนะรวดครับ โดยเฉพาะ